ครับเรามาสรุปตัว Xiaomi Redmi 3 กันเลยนะครับว่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่เราได้ test นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเล่นเกมนะครับการใช้งานฟังก์ชันพื้นฐาน Facebook Line WhatsApp Twitter นะครับโซเชียลต่างๆนะครับรวมถึงฟังก์ชันกล้องถ่ายรูปนะครับที่มีมาให้นะฮะแล้วก็เรื่องของการใช้งานนะครับแบตเตอรี่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับสังเกตนะฮะ จากที่เราถ่ายเนี่ยแบตจาก 95% นะฮะเหลือ 85% ถือได้ว่าเป็นมือถือที่แบตค่อนข้างอึดมากเลยนะครับรวมถึงมีแบตเนี่ยให้มาถึง 4,100 มิลลิแอมป์นะครับ รวมถึงมีการให้ฟังก์ชัน Quick Charge นะครับชาร์จไวมาด้วยนะครับทำให้สามารถใช้งานชาร์จได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ รวมถึงนะครับตัวเครื่องก็มีขนาดกำลังเหมาะมือนะครับเนี่ยสังเกตว่าขนาดหน้าจอ 5 นิ้วเนี่ย ทาง แอดมินเนี่ยคิดว่ามันเป็นขนาดที่กำลังพอมือเนี่ยพอดีมือนะครับ ใช้งานง่ายถือสะดวกนะครับเนี่ยมือเดียวกดจิ้มสบายๆนะครับเนี่ย รวมถึงการดีไซน์ออกแบบมานะครับ ตัวเครื่องก็ทำ วัสดุคล้ายอลูมิเนียมนะครับเหมือนกับพวก iPhone นะฮะแล้วก็มีลวดลายอยู่ที่ฝาหลังนะฮะค่อนข้างสวยงามนะครับ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ต่อมาก็เรื่องสเปคนะครับ CPU ที่ให้มาเนี่ยเป็น Snapdragon 616 นะครับ RAM อยู่ที่2 GB นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ROM มีทั้งหมด 16 GB นะครับ เหลือใช้จริงอยู่ประมาณ 11 จุด เนี่ยฮะ1ประมาณนี้นะครับผม ก็ สามารถใช้งานได้เพียงพอนะครับ ทั้งตัว CPU ตัว ROM เองนะครับ แล้วก็ตัว RAM นะครับ รวมถึงตัวนี้เนี่ยสามารถใส่เมมเพิ่มได้ด้วยนะครับ มากสุดถึง 128 GB นะครับผม ใครที่ต้องการ เนี่ยเลือกได้ SD card หรือว่าจะเป็น internal storage นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใส่เป็นซิม1ซิม2หรือจะเป็นซิม1 1ซิมแล้วก็เป็น micro SD card 1 อันนะครับ ก็สามารถเลือกใส่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เป็นแบบไฮบริดนะครับสำหรับตัวถาดใส่ซิม Redmi 3 ตัวนี้ ตัวเครื่องก็รองรับการใช้งาน 3G 4G ได้ครบนะครับ AIS dtac True บ้านเราเนี่ยสามารถใช้งานบนเครื่อง Redmi 3 ตัวนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาครับ ฟังก์ชันกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็อย่างที่เรา ได้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ test ให้ดูเนี่ย สังเกตได้ว่าเรื่องของภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ทำออกมาได้ดีมากนะครับ ใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพเนี่ย รับรองตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับนะฮะ สำหรับลูกค้า Thai Superphone นะครับ ทางร้านก็ทำการลงเนี่ยฮะ Google Play Store นะครับ พร้อมกับตัวโปรแกรม Moracle นะครับ ที่ทำให้ตัวเมนูต่างๆพวกนี้เนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ใครที่กังวลเรื่องไม่มี Play Store นะครับ แล้วก็พวกเมนูต่างๆใน Facebook Line WhatsApp พวกนี้เป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ ทางร้านเราได้ทำการลงไว้ให้ก่อนจัดส่งเลยนะครับ การใช้งานแอปต่างๆ เกี่ยวกับโซเชียลเน็ตต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Messenger Instagram พวกนี้เนี่ยสามารถใช้งานบนเครื่อง Redmi 3 ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันการเล่นเกมนะครับ จากที่เราได้ test ไว้ให้ดูนะครับ ตัวเครื่องก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม FIFA Asphalt นะครับ Unkill พวกนี้เนี่ยสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับผม ครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ มือถือหน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับ ราคาไม่แพง สเปคเทพๆนะครับ ตัว Redmi 3 ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ให้เป็นอย่างดีนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ 084-313-8899 นะครับ หรือจะติดต่อทาง Facebook นะครับ ไลน์ นะครับ ก็ Thai Superphone เลยนะครับผมตัว ID เนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการติดตามนะครับผมตัวรีวิวใหม่ๆ หรือฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ที่เราทำขึ้นมานะครับบน YouTube เนี่ยก็สามารถกด Subscribe นะครับด้านล่างนะครับ เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารจากทาง Thai Superphone ได้เลยนะครับ ครับยังไงก็ขอฝากตัว Redmi 3 ตัวนี้ที่ทาง Thai Superphone นำมาจัดจำหน่ายเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ